ครับสวัสดี เอฟ ซี แล้วก็ผู้ติดตามรับชมนะครับทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับ วันนี้เดี๋ยวจะพามาชมนะครับ เครื่องนะครับ หก บี ดี ตัวนี้นะครับ มีเทอร์โบด้วยนะครับ ใครจำได้ครับผม คันนี้ก็ตัดออกจากรถบัสนะครับ มาจากอำเภอบัวขาวนะครับ หรือว่าอำเภอกุชินารายณ์นะครับ นี่ฮะคันนี้เลยครับ นี่ฮะ ตอนนี้ผมชโลมน้ำยาไว้นะครับ น้ำยา ล้างเครื่องมาวินนะครับไว้นะฮะนี่ฮะ วันนี้มาถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ได้ดูกันนะครับ ว่าเพราะมี ลูกค้านะครับ มาลองสตาร์ทเครื่องแล้วนะครับ แล้วก็ชอบนะครับ เดี๋ยวลูกค้าว่าจะไปใส่ รถ ร้อยสิบห้านะครับ เอ็น พี อาร์ นะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวจะมาชมนะครับ ลูกค้าไม่เอา เทอร์โบนะครับ ชุดเทอร์โบแล้วก็ ปั๊มลมนะครับ ตัวนี้มีปั๊มลมนะครับ แต่ลูกค้าขอใบคุมนะครับ ใคร อยากได้แบบไหนเราก็จัดให้ได้นะครับผม เครื่องดีๆแบบนี้เราก็ รื้อออกให้ได้ครับ ถ้าไม่เอาปั๊มลมก็นี่ฮะ ปั๊มลมตัวนี้นะฮะ ก็ถอดออกได้ครับ แล้วก็ไม่เอาเทอร์โบนะครับ นี่ฮะ ตัวนี้ก็มี ปั๊ม power เสียบหน้ามาแล้วนะครับ นี่ฮะ ส่วนใครที่จะเอาไปใส่พวกร้อยสิบห้านะครับ ต้องใช้หัวหมูแบบนี้นะครับ นี่ฮะ หัวหมูแบบ ไม่มีหูยึดนะครับ ตัวนี้ ส่วนมากเครื่องพวกตระกูล หก บี ดี หก บี บี หก บี จี พวกนี้มันจะมีหูออกมาอย่างนี้ใช่ไหมครับ มันจะยาวเกินไปครับ มันจะลง คัดซีลำบากนะครับ ต้องใช้หัวหมูแบบนี้ครับ ทำง่ายครับ ถ้ามีแทนแบบนี้ก็ยิ่งดีเลยครับ เนี่ย จะได้วางบนคัดซีได้นะครับ ตัวนี้ ชนมากับเกียร์ เจ ซี เอ็ม ครับ ตัวนี้หกเกียร์ครับ นี่ฮะ เป็น ขาหนังสติ๊กนะครับ ปั๊มคาร์ดนะครับ นี่ฮะ ของแท้ครับ ไทย นี่ฮะ ไทยประดิษฐ์ครับ <laughs> อันนี้ไม่ใช่ เอ้ย ไม่ใช่ เชือกธรรมดานะครับ เป็นสายสิญจน์นะครับ หลวงปู่เข็มนะครับ ตัวนี้ ใส่แล้วใส่เลยครับ ไม่มีหลุดออกมาครับ นี่ฮะ ไทยประดิษฐ์ครับ อ่า ส่วนยอยตัวนี้เป็นของ ที เอ็กซ์ นะครับ เป็นของหัวยาวนะ ใคร มันมันใส่ด้วยกันได้นะครับ กับพวกล็อกกี้ พวก เจ ซี เอ็ม นะครับ แต่ยอยมันจะเป็นรุ่นเก่าหน่อยครับ นะฮะ เจ ซี เอ็ม เสื้อเรียบครับ อ่าตัวนี้เป็น หก บี ดี นะครับ มา เดี๋ยวมาคอยชมครับว่า เราล้างออกมาแล้วมันจะสวยขนาดไหนนะครับ นี่ฮะเดี๋ยวจะถอดเทอร์โบนะครับใครสนใจเทอร์โบก็ ลองมาดูครับตัวนี้ ไปเดี๋ยวไปชมกันเลยครับผมเดี๋ยวผมจะล้างออกนะครับ ฉีดน้ำล้างออกนะครับเดี๋ยวมาถอด ท่อไอเสียออกนะครับท่อไอเสียแล้วก็ท่อไอดีครับลูกค้าขอเปลี่ยน กับปั๊มลมนะครับ เนี่ย ล้างออกมาแล้วก็จะเงาเงาหน่อยนะครับ เดี๋ยวดูใกล้ๆครับ นะฮะ ส่วนไหนที่เป็นโลนี่เงาวับเลยนะครับนะฮะส่วนตัวนี้ก็แดงเลยฮะ ล้าง ไม่นานครับเพราะว่า เดี๋ยวจะมาล้างอีกทีนึงนะครับเพราะว่าเราจะถอดปั๊มออกนะครับถอดปั๊มออกแล้วก็จะเอาตัวนี้ครับ ปั๊มลมนะครับ ปั๊มลมออกไปนะครับ เครื่องตัวนี้มันเป็นเขียวๆนะครับล้างออกมาแล้วนะ นี่ฮะ เหมือนเป็นเครื่องของรถแมคโครเลยนะครับ นี่ฮะเขียวแบบเขียวออกโกเบครับ นี่ฮะ ส่วนปั๊ม power ตัวนี้ก็ใหญ่เลยนะครับ น่าจะเป็น ปั๊ม power ของ รถแมคโครนะครับ <laughs> ใหญ่ฮะใหญ่ไม่เหมือนของมันเลย แต่ส่วนของมันมันจะ เล็กกว่านี้นะครับเนี่ยฮะ ตัวนี้มีการเชื่อมมาแล้ว นะฮะลูกค้าไม่เอา ปั๊มลมแล้วก็เทอร์โบนะครับใครสนใจก็ มา ลองมาดูครับหรือว่าจะให้ส่งให้ก็ได้นะครับปั๊มลมนะ นะฮะฝั่งนี้ เทอร์โบไม่รู้เป็นของรุ่นอะไรนะครับนะฮะ ลูกบางๆเองนะครับตัวนี้ ไม่อ้วนเท่าไหร่เทอร์โบตัวนี้ นะฮะยังแน่นๆอยู่เลยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูฮะนะฮะ นะยังแน่นอยู่เลยนะครับลูกปืนยังไม่คลอนเลย นะฮะ หก บี ดี ครับ หก บี ดี หนึ่ง เกียร์ เจ ซี เอ็ม ก็ไม่เน้นล้างมากเท่าไหร่ครับเพราะว่ารีบนะครับเพราะว่าลูกค้าจะเอา เครื่องตอนเที่ยงนะครับ นะฮะ สายสิญจน์หลวงปู่เข็มก็ยังอยู่นะครับนี่ฮะ ผูกไว้ทุกอันเลยครับนะฮะตรงนี้ก็ผูกไว้นะครับ นี่ฮะ นี่ตัวนี้ก็สายดับ ดับ มาดับปั๊มตรงนี้นะครับ นี่ฮะ <laughs> ผูกไว้ก็ใช้งานได้ดีครับร้อย เอฟ ซี ผมก็ สายคันเร่งก็ใช้ ลวดนะครับมัดเอาก็อยู่ได้ทุกวันนี้นะครับ นี่ฮะตัวนี้ก็ผูกไว้เหมือนกันนะครับกันน็อตคาย ใช้ฟางครับ อันนี้ก็ใช้ลวดดึงไว้อีกทีหนึ่ง โอ้เครื่อง นะฮะ มา เดี๋ยวเราเออลืมไปครับนี่ฮะ ตัวนี้เป็น น่าจะเป็นท่อน้ำมันไหลกลับนะครับ นะฮะเขาแปลงลงมาจาก ท้องอ่างเลยครับนะฮะ ส่วนนี้ก็เป็นน้ำมันไหลเข้านะครับ ใช้น้ำมัน เลี้ยงนะครับน้ำมันเครื่องเลี้ยงไว้ นะครับเดี๋ยวมาคอยชมนะครับ ว่าเป็นลูกค้าท่านไหนนะครับลูกค้าก็อยู่บ้านหนองสอนะครับ บ้านหนองสอ แถวกาฬสินธุ์เราเองนี่นี่เองครับผม เรามาชอยชมตอนเอาเครื่องขึ้นนะครับ ไป เดี๋ยวไปคอยชมนะครับเดี๋ยวผมไปถอดอ่าท่อไอดีกับ อ่าเทอร์โบออกนะครับแล้วก็ปั๊มลมนะครับ นี่ฮะ ถอดกองเยลี่เลยครับ <laughs> โอ้ลืมถอดไดชาร์จเดี๋ยวถอดไดชาร์จออกก่อน นะฮะเพราะว่า ช่างว่าจะเอา เป็นลมดูดนะครับตัวนี้มันเป็น ลมดันนะครับไดชาร์จไม่มีตูดนะครับ เดี๋ยวถอดไดชาร์จออกก่อน นี่ฮะถอดกองเยลี่เลยครับนี่ฮะใครอยากได้ตัวไหนก็ลองเข้ามาดูครับ นี่ฮะเทอร์โบครับแล้วก็ปั๊มลม ท่อไอดีครับท่อไอดีพวกนี้จะเป็นเหมือนของหัวยาวนะครับ เอาแปลงใส่ได้ครับไม่ต้องซื้อเพิ่มก็ได้ครับท่อไอดี นะฮะแต่ท่อ ไอเสียนะครับเป็นของเทอร์โบเลยนะตัวนี้ ช่างกำลังถอดเอาฝาหน้าครับ นะครับ มาเดี๋ยวเรามายกขึ้นรถครับ มาครับผมมายกขึ้นรถครับนะฮะ <laughs> ถอดท่อไอดีออกกับ พวกปั๊มพวกท่อไอเสียออกแล้ว ดูไม่เหมือนเครื่องยนต์เลย เป็นยังไงไม่รู้ครับเนี่ย เนี่ยฮะ อะไรที่ถอดออกมานะครับ เดี๋ยวปั๊มเนี่ยเราก็จะไปให้ลูกค้านะครับ ได้ครบหมดแล้วครับแต่แค่เอาเทอร์โบออกกับปั๊มลมนะครับตัวนี้ นี่ฮะ อ่ะเดี๋ยวยกขึ้นครับ ยกใส่รถเลยนะครับ ว้าบอกนัดพุ่นน่ะ รถพ่นสียางแตกเนี่ย นักซ้ำเครื่องหมดเลยนะ <laughs> เอาหน้าเข้าหน้าเข้า
เอาเงาเลยเออเงา
เนี่ย ช่างนะครับช่างน้องสอนะครับช่างใหญ่ โอ้ยผู้หนึ่งบอกว่าผู้หนึ่งบอกว่าอีกอะ ยาวกว่า เอาเข้ามาอีกเดี๋ยว
ที่ก็ได้ตัวเอาเวียงข้างๆที่ก็ได้
เรือบักหลายเรือบักหลายพี่ ปกติมันได้อยู่นะ เอามาอีก นะใครอยากได้แบบนี้ก็ลองเข้ามาดูครับมีเยอะแยะครับมีหลายแบบหลายราคาครับ เนี่ยเครื่องแบบอยากได้แบบไหนนะครับครึ่งท่อนหรือว่ายังไงก็ได้นะครับเครื่อง เราจัดให้ได้ครับ ยับเข้าไปอีกพี่ เออ นั่นละ บอไปอีกเข้าไปอีกให้มันชนเลย แจ๋วแจ๋วพ่อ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  วางเลยวางเลย กระจกแตกเลย
แม้แต่ ได้แล้วพ่อว่า
อ่ะเรียบร้อยครับ
ลงไปก่อน ลงได้บ่ได้บ่ได้
เงาดีจริงๆครับโดนแสงแดด
ไปไป
ไอแรมครับ
ลงเลย
เหียงจากมัน วางเลยวางเลยเดี๋ยวตั้งขึ้นเอา
วางเลยปุ่นมันขัดอยู่มันก็เอียงตัวจะวางลงเออนั่นเลย วางลงเลย
เออ
เออ โตมันตึงไว้ตั้ง
โอเคครับมาเดี๋ยวมาขน อ่ะตัวนี้ ขึ้นรถนะครับนะฮะมีท่อดีท่อเสียนะครับ แล้วก็พวกนี้นะครับ ใครสนใจเทอร์โบก็ลองเข้ามาดูครับกับปั๊มลมนะครับไป ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมกับ ศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับไอ้จ้อยไอ้จ้อย มันยกอันนี้ขึ้นเนี่ยไอ้ยกอันนี้ไปเก็บก่อนเนี่ย